สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้อากาศร้อนๆครับผมมาพบกับผมครูตั๊ก โหวดเสียงทองนะครับกับช่วงเที่ยงๆพอดีมื้อนี้มารีวิวพิณไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับลูกค้าเพิ่นให้เฮ็ดให้พิณตัวนี้นี่มีที่มาอีกแล้วโอ้ยมีแต่ตัวมีที่มา <laughs> เออพิณตัวนี้นี่เป็นพิณที่ เพิ่นเอาพิณเก่าที่ตาพ่อเฮ็ดไว้นะครับเป็นพิณรุ่นเก่าหรือคือพิณหน้าแปดตั้งแต่สมัยเพิ่นเรียนหนังสืออยู่มหาสารคามอยู่มมสตะกี้ เพิ่นเอาพิณเก่าพิณของมมสตะกี้ล่ะที่เพิ่นใช้เอาไปทาบใส่ไม้ของเพิ่นเองอืมเป็นไม้ประดู่นะครับจากสิบสี่ สิบห้าปีแล้วล่ะ ไปทาบใส่แล้วก็เขียนแบบไว้ตั้งแต่ตะกี้อันนี้เป็นถอดแบบออกมาเลยนะครับเป็นถอดแบบของพิณตะพอรุ่นเก่าบัดนี้จุดเด่นคือหยังจุดเด่นคือหม้องนี้ครับนี่นี่เป็นอะคริลิกเนี่ยตะกี้แต่พอเพิ่นเฮ็ดจังซี่ใส่ เนี่ยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังซี่ พอเพิ่นเพิ่นสิบ่ใส่ขอบเพิ่นสิบ่ใส่ขอบของไอ้กีตาร์คือจังซี่นะครับ นี่นี่นี่เออเพิ่นสิบ่เอาของกีตาร์มาใส่ตะกี้ เพิ่นสิ ปาดแผ่นอะคริลิกจังซี่ใส่เอา ก็เลยมักเพิ่นว่ามักมันมันเป็นแบบโบราณดีว่าซั่นเออเป็นคือโบราณที่เพิ่นเฮ็ดไว้ตะกี้ก็เลยมักให้เฮ็ดจังซี่ นะครับแต่ว่าผมก็เพิ่มโต ตัวหน้าให้เออตัว neck นี่ให้เพิ่นอยากได้เป็นสอง contact เนาะใส่ selector แยก กับข้างหลังนี่ก็ขอเป็นแบบเก่าๆเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าข้างหลังก็คือหม้อง หม้องไอ้ชุดวงจรนี่ครับอันนี้เป็นแบบเก่าที่ตาพ่อเฮ็ดไว้ตะกี้ก็คือโค้งตามตัวพิณ แบบนี้เฮ็ดยากนะครับเฮ็ดยากเฮ็ดยากคือหยังคือเพราะว่าหนึ่งเฮาใส่เราเตอร์ผมใส่เราเตอร์แลนเนาะ มือจะต้องเที่ยงครับมันจั่งสิมันจั่งสิโค้งมนแต่มือบ่เที่ยงก็ไปอาดลาดเลยล่ะบ่ไปนำนะครับแล้วก็รวมไปถึงการปาดแผ่นอะคริลิกตรงนี้ก็ต้องปาดให้เนียนนะครับปาดแล้วก็มาค่อยขัดให้มันลง นะครับให้มันลงกับร่องที่เฮาปาดไว้ เอออันนี้ก็สิเฮ็ดยากแน่หม้องนี้แล้วก็จุดอีกหม้องหนึ่งที่เพิ่นมักก็คือหม้องใดครับ คือหม้องนี้คือหม้องนี้ นี่ครับนี่ เนี่ยเนี่ยให้มันเป็นเหลี่ยมน่ะเพิ่นว่า เจ้าเสมอมันสิมนเนาะมันสิมนนะเฮาใส่เราเตอร์แลนมันสิมน เพิ่นอยากได้เป็นเหลี่ยมครับเป็นเหลี่ยมให้มันเป็นเหลี่ยมคือตะกี้คือถ้าพอเพิ่นเฮ็ดก็คือเอาซิวตอกเนาะตะกี้เพิ่นใส่ซิวตอกเด้บ่มีเราเตอร์ครับเพิ่นใส่ซิวตอกเอา ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นเหลี่ยมมีฮอยซิวว่าซั่นมันคลาสสิกว่าซั่นเออเห็นฮอยซิวแล้วมันคลาสสิกเพิ่นน่ะเพิ่นว่า <laughs> ผมก็เลยเอาซิวตอกให้เอา อยากได้ก็จัดไปซั่นดอกนอกนั้นก็เป็นพิณ บ่ได้ต่างจากตัวนี้ปานใดแต่ว่าตัวนี้นี่เป็นพิณคันของเก่าที่แต่พอเฮ็ดไว้อีหลีมันสิเป็นพิณระยะหย่องห้าสิบห้านะครับเป็นพิณน้อยอืมผมก็มามาขยับหย่องให้จักหน่อยเป็นห้าสิบเจ็ดให้มันให้มันระยะมันกว้างขึ้นเนาะ มันเล่นง่ายขึ้นจักหน่อยนะครับเป็นห้าสิบเจ็ดเซนนอกนั้นก็เป็นพิณบ่ต่อคอคือเก่า นะครับเป็นพิณบ่ต่อคอผมก็ติดเหล็กฝังคอให้พร้อม นี่ครับตัวนี้ของเพิ่นเอามาให้เองเป็นของอานิโก นะครับแล้วก็ตัว ตัวบนเนี่ยเป็นวิลกินสันนะครับผมใส่เพิ่มให้อ่ะฟังเสียงเบิ่งฟังเสียงเบิ่ง ปิกอัพตัวล่างก่อนนะครับ อืม อ่ะอันนี้ตัวล่างครับอันนี้ตัวบนเอ้ยตัวตัวกลางเอา selector มาไว้กลาง นี่ออกสองตัวตัวล่างตัวบนออกเบิดนะครับ อืมอ้าวอันนี้ตัวกลางบัดนี้ตัวบนครับ ตัวบนก็คือตัว วิลกินสันตัวตัวหน่อยตัวหนาเงินครับ อืมเห็นบ่ลงจ้ะ <laughs> อืมโอ้เหลื่อมตาก็เหลื่อมตาแดดแห้ง อ่ะซุ้มเสียงก็สิประมาณนี้นะครับ อ่าเตรียมส่งให้เพิ่นนะครับพิณตัวนี้ ไม่ไม่ไม่งามอืมไม่เนียนดีดีครับไม่เป็นไม้เก่าไม้เก่าครับไม่เนียนดีแฮง อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สากลนะครับพ้อกันโอกาสหน้าคลิปใหม่สวัสดีครับ